เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับคนที่จะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพนะครับ
ครับ
หลายคนอย่างที่อาจารย์ศุภเดชบอกคือถ้าเราไป consult กับที่ปรึกษาเนี่ยเราต้องทำรายงานเรื่องการกิน
อืม เออ
บอกเขาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
แล้วก็การออกกำลังกายการใช้ชีวิตตื่นกี่โมงนอนกี่โมง
อ่าแอปที่จะบันทึก
อ่ะ
record สถิติเหล่านี้ได้ดีที่สุดคือ MyFitnessPal นะฮะ
โอ้โห
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Food Tracker ด้วยนะคือเราสามารถเลือกเลยว่าเรากินอะไรเมนูที่ใกล้เคียง
อืม
แล้วเขาก็จะ summary ไอ้แคลอรี่ที่เป็นมาตรฐานกลางเข้าไปนะฮะอย่างน้อยๆเราก็คำนวณได้ว่า
ครับ
หนึ่ง วัน
อ่ะ
เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยรับแคลอรี่เข้าไปเท่าไหร่ แล้วต้อง burn out ออกเท่าไหร่ MyFitnessPal นะครับเป็น Food Tracker ที่ดีมากๆ แล้วก็ใส่พวกสถิติในการออกกำลังกายเข้าไปได้ด้วยนะครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับชื่อว่า Map my run นี่อันนี้เป็นของ
อืม
Under Armour ซื้อไปแล้ว
ครับ
นะฮะก็ไปใส่กับรองเท้าของเขาแล้วก็เชื่อมโยงกันกับแอปบนมือถือหรือสมาร์ทวอทช์เสร็จแล้วมันจะตรวจวัดได้ละเอียดมากขึ้น คือปกติเราใส่สมาร์ทวอทช์ใช่ไหม
อ่ะ
รับสัญญาณจาก จี พี เอส
อืม
ก็จะได้อะไร ได้ความเร็วระยะทาง
ได้ location อ่าความเร็วระยะทาง
คำนวณ heart rate
อืม
เอามาคำนวณเป็นแคลอรี่ได้แค่นี้ แต่พอคุณพ่วงกับตัว Map my run ที่มีชิปที่รองเท้า คุณจะได้ cadence ก็คือรอบขา
อ่ะ
ได้ stride length ก็คือจังหวะการก้าวก้าวยาวก้าวสั้น
อืม
เอาทั้งหมดนี้มาพัฒนาการวิ่งได้ เอามาแก้ไขปัญหาวิ่งแล้วบาดเจ็บ เอามาวิ่งแก้ปัญหาว่าวิ่งแล้วคุมโซนไม่ได้ ต้องทำยังไงถึงจะได้คุมโซน
อืม ครับ
นะฮะคุมออกกำลังกายเอาแบบ fat burn โซนไหนดีที่สุด
สองกับสามครับ
นี่โซนสองนะครับ อันนี้เขาก็ตั้งแบ่งแบ่งเป็นสีไปเลยนะ
ครับผม
อย่างผมใส่ใส่กับพวกสมาร์ทวอทช์วิ่งวิ่งไปเนี่ยหน้าจอขึ้นสีเขียวคือโซนสอง
อืม
วิ่งวิ่งไปอ่านะฮะอ้าวตัวสุดท้ายคือ Health Tab อันนี้เป็นแอปของเมืองนอกนะฮะซึ่งต้องจ่ายค่าบริการเป็นรายเดือนหรือรายปี
ครับ
พอจ่ายเสร็จแล้ว เขาจะมีเป็นนายแพทย์ครับหรือ
โอ้โห
หรือหรือที่ปรึกษา เอาไว้ให้เราปรึกษาได้เลย เราสามารถแชทคุยได้เลย
โอ้โห
อยากรู้เรื่องอะไรเจ็บป่วยด้านไหนมีอาการแบบไหนจะปรับปรุงสุขภาพตัวเองยังไง
อ่ะ
มีหมอให้คุยด้วยแต่เราต้องจ่ายเป็นค่าสมาชิก แล้วเขาจะมีว่าอ่าวันนี้คุณหมอคนนี้เข้าเวร
อือหือ
ก็คุณก็เข้าไปวิดีโอคอลเข้าไปแล้วคุย
ต้องเริ่มจากคุยให้รู้เรื่องก่อนนะ
นะฮะอ่าเป็นภาษาอังกฤษใช่นะฮะถ้าถ้าคุยภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อย่าไปจ่ายตังค์
ใช่ ครับ
<laughs> นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีถึงขนาดนี้แล้วแอปดูแลสุขภาพ แบบมีหมออยู่ในแอปรอเลยอะ
เออ
อยากรู้เรื่องอะไรกดคุยกับหมอเลยนะฮะ
ง่ายเลย
สิ้นเรื่องไป <laughs> หลายคนอยากรู้ไงเนี่ยอันเนี้ยกินได้ไหมอันเนี้ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สุดท้ายไม่ทำอะไรสักอย่างทำแบบเดิม <laughs> ขอบพระคุณขอบพระคุณครับ
ถามทำไม ถามหมอทำไม